แม่งเหมือนมุกบริษัทไม่จำกัดเลยที่แม่งให้ทวนคำแล้วไม่อย่าลืมอ่ะ
ไม่ อันนี้ฟังมาจากเพื่อนกูเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะ
เออเออ
ผมชื่อจีโน่ มีเกนตะยูโกะอิมามุระก็จีโน่ที่เป็นผมอะครับ พอไปดูมิไก่เสร็จ
ขออีกรอบชื่ออะไรนะ
ฮะพอแล้วพอแล้วไม่ได้เล่าแล้ววันนี้ไม่ได้เล่าแล้ว อันนี้ไม่ได้แต่งไงไปฟังมาอีกทีแต่ไม่รู้ว่าเจ้า
ก็คือมีจีโน่
อืม
ทาเคชิเอ๊ะเกนตะ
เกนตะ
อิมามุระยูโกะ สี่คนผู้ชายสองผู้หญิงสอง
อืม ใช่ ถูก
เป็นคนญี่ปุ่นหมดเลยเปล่าคนญี่ปุ่นหมดเลยเปล่าเนี่ยมึงไม่ลง
แล้วก็
detail อ่ะมึงจะไม่คิดยาก
เป็น เป็นคนญี่ปุ่นหมดเลยครับผม
แล้วจีโน่คนญี่ปุ่นเหรอ
คนไทยเป็นผมไง
เออก็มีห้าคนอย่างเงี้ย
อืมเป็นว่ามีผมอยู่ในข้างในเป็นคนญี่ปุ่นสามคนเป็นคนไทยคนหนึ่งแหละครับผม
โอเค
แล้วใครเป็นคนไทยอ่ะ
แล้วพอกินเหล้าเนี่ยยูโกะเนี่ยเริ่มเมานิดหน่อยแล้วก็เลยยูโกะก็เลยบอกว่าเอ้ยมาเล่าเรื่องผีกันดีกว่า แล้วให้จับโกหกกันน่ะว่า
ได้ได้
เรื่องผีที่เล่ากันมาเนี่ยมันเป็นเรื่องจริง
ครับครับ เดี๋ยวซอยได้เลย
อ้าว
แก๊ปแก๊ปแก๊ปมาพอดีพี่แจ๊คก็แก๊ปมา
เออพี่แจ็คหิวข้าวเหรอสั่งข้าวมากินเหรอ
แป๊บนึงแป๊บนึงตอนนี้ต่อเลยต่อเลย
อ่ะพี่แจ็คคุยกับพี่แจ็คก่อนดีไหมครับผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่แจ็คคุยต่อใช่ไหมครับ
เออเออ
แจ็คครับ แจ็ค
เล่าเลยเล่าเลยคุณจุนโกะ
อ่ะ
ใครนะ
ไม่มีจุนโกะนะครับมียูโกะนะครับไม่ใช่จุนโกะ
เอออะไรนั่นแหละโอ้โหเอาพูดเลย
แล้วก็ผัดกันเล่าแล้วก็ให้จับโกหกกันว่าเรื่องผีที่เล่ามาเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องแต่ง ทีนี้เนี่ยไอ้พวกผมก็เล่ากันไปใช่ไหมครับแล้วไอ้เกนตะเนี่ยมันไม่เคยเจอผีเลย แล้วมันก็ต้องไปแต่งเรื่องผีขึ้นมาเรื่องหนึ่ง เขาเล่าว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งอะฮะเคยโดนไปโดนดักปล้นแล้วก็ฆ่า อยู่ตรงทางเดินเปลี่ยวๆในถนนที่หนึ่ง แล้วก็
มึงจังหวะที่เล่าอ่ะ
อ่ะพี่แจ็คครับ
บ่าวไม่มีอะไรอ๋อลืมปิดไมค์ลืมปิดไมค์
พี่แจ็คจังหวัดที่เล่าอะไรครับคาใจ คาใจมากเลยเนี่ย
ไม่ไอ้เหี้ยถ้าเกิดมึงจะบอกว่าแบบ อะไรวะแบบถ้าเกิดผู้หญิงเมื่อกี้มันจะเข้าแบบมันจะเริ่มน่ากลัวแล้วเว้ยตอนที่บอกผู้หญิงโดนฆ่าใช่ปะตรงแต่ตรงทางเดินเปลี่ยวๆอ่ะ
อ่าเอาต้องเฟี้ยวเหรอ
มันแปลกๆเว้ย เออมึงต้องเปลี่ยนเป็นอะไรสักอย่างอ่ะ